เปียงยาง ผู้นำเกาหลีเหนือ คิม จองอึน เป็นผู้นำปฏิบัติการนิวเคลียร์เมื่อเร็วๆนี้เพื่อตอบโต้การซ้อมรบทางเรือขนาดใหญ่โดยกองกำลังเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาที่ทำให้ความตึงเครียดในภูมิภาคทวีความรุนแรงขึ้น เป็นไปตามที่สำนักข่าว เอ เอฟ พี เผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่วันที่ สิบ ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบขีปนาวุธปลายนิวเคลียร์ สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของรัฐรายงานนี่เป็นข้อความที่แข็งแกร่งในการป้องกันสงครามและกำหนดเป้าหมายสนามบินและท่าเรือหลักของศัตรู การตัดสินใจของเกาหลีเหนือที่จะจัดการฝึกเป็นการตอบสนองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อการระดมกำลังทางเรือขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ซึ่งรวมถึงเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือดำน้ำที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ แม้ว่าศัตรูจะพูดถึงการเจรจาและการเจรจาต่อไป แต่เราไม่มีอะไรจะพูดและไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องทำเช่นนั้น เค ซี เอ็น เอ อ้างคำพูดของคิมเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธสองลูกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการยิงขีปนาวุธครั้งที่เจ็ดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมเกาหลีเหนือทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยกลางเหนือญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด